สวัสดีครับ Bike DIY นะครับแล้วก็มาต่อกันคลิปที่2นะครับกับคลิปของการซ่อม power amp รถยนต์นะครับ อาการเสียที่มาเนี่ยคืออาการไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับ ไม่มีไฟอะไรขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ในคลิปที่1เนี่ยผมได้ทำการเช็คเบื้องต้นแล้วว่า MOSFET 2ตัวนี้มีปัญหาแล้วก็โดยทำการวัดเบื้องต้นนะครับที่ พอร์ต output นะครับ ฝั่งของ Channel 1เนี่ยปรากฏว่ามันมีโอห์มสูงใช่ไหมครับโอห์มไม่ใช่โอห์มสูงโอห์มต่ำนะครับ มันมีโอห์มต่ำ ก็เป็นแบบนั้นจริง ๆนะครับ ก็เลยได้ทำการ ถอด เจ้าอุปกรณ์ทรานซิสเตอร์นะครับ ตอนแรกบอกว่าเป็น MOSFET ไม่ใช่นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์เรียกผิดนะครับทรานซิสเตอร์นะครับ เป็นเบอร์คู่นะครับผมเบอร์ B เห็นนะ เนี่ยสองเบอร์ B 688กับ D 718มันเป็นเบอร์คู่กันนะครับ เป็น NPN แล้วก็ PNP นะครับผม เป็น 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีถอดไดโอดมาเช็คด้วย อันนี้ไม่ได้เสียนะครับ ที่บอกว่ามันช็อต มันเป็นการขนานคู่นะครับ อุปกรณ์นะครับผมที่เสียจริงๆก็เป็น 2 คู่นี้นะครับ ก็คือ ฝั่งนี้นะครับ ทำไมมันเชื่อมโยงกับ Channel 1 ที่บอกว่ามันช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวงจรตรงนี้นะครับ ดูลายวงจรนะ เริ่มจากตรงนี้นะครับที่เราถอดออกมานะครับ ก็เห็นลายวงจรตรงนี้ไหมครับ มันโยงมาตรงนี้นะครับ โยงเข้าตรงนี้ ขานี้แล้วก็โยงเข้าตรงนี้ จุดนี้ แล้วก็ข้ามมาที่เส้นนี้นะครับ ข้ามมาที่มันข้ามมาได้เพราะว่ามันอาศัยการเชื่อมต่อ R นะครับ R สีขาวๆเนี่ยนะครับผม ตัวนี้ R 15 โอห์มนะครับ 15 โอห์ม 5 วัตต์นะครับผม ตัวนี้นะครับ มันก็เลยสัญญาณก็เลยข้ามมา ที่ตรงนี้นะครับ พอข้ามมาเจอตรงนี้แล้วเนี่ย จะเห็นว่ามันเป็นคู่อยู่ เห็นไหมครับ พอเป็นคู่เนี่ยมันก็ถูกโยงมานะครับ ตามเส้นนี้นะครับ เราจะลากมาเลยนะครับ เส้นนี้ลากมาปื๊ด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 ปุ๊บมาออกนี่นะครับ ออกนี่ ออกนี่เสร็จเนี่ย ปรากฏว่า มันกลายเป็น Channel 1นะครับ เห็นไหมครับ ไล่วงจรมาแล้วเป็น Channel ที่ 1 ก็ เป็นการวัดโอห์มตั้งแต่ตอนแรกที่ผมวัดนะว่ามาวัดคู่นี้แล้ว มันไม่ขึ้นโอห์มต่ำแต่ Channel 1เนี่ยขึ้นโอห์มต่ำโอห์มเดียวก็สรุปผลก็คือจริง ๆ นะครับผม ก็คงจะต้องหา ทรานซิสเตอร์คู่นี้มาเปลี่ยนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาอุปกรณ์มาเปลี่ยนก่อน แต่ระหว่างนี้เนี่ยเราก็มาเช็คอุปกรณ์รอบข้างด้วยนะครับว่า สาเหตุที่มันทำให้ ทรานซิสเตอร์2คู่นี้เสียนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับทุกคน เดี๋ยวมาเช็คอย่างอื่นด้วย นะ เดี๋ยวนะ มิเตอร์อยู่ตรงนี้เนาะอาจจะไม่เต็มจอนะครับผม ไม่เต็มจอ ส่วนคู่นี้เนี่ย โอเค พอเราถอดออกมาเดี๋ยวมาเช็คข้างนอกนะครับว่ามันเสียจริงๆหรือเปล่า โดยการวัดนะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับผม โทษทีครับมิเตอร์ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง คู่นี้เสียนะครับเห็นไหมครับ วัดสลับกันนะครับสลับกัน1ครั้ง0โอห์มทั้ง2ครั้งนะครับ นี้เสียจริงนะครับเสียจริง แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ก็0โอห์มมิดเลยนะครับ0โอห์มมิดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็0โอห์มมิดเหมือนกันนะครับทั้ง2ตัวนะครับ2ตัวนี้ เสียจริงนะครับ ไม่รู้ว่า คู่หนึ่งตัวละกี่บาทนะเท่าที่เช็คใน Lazada เนี่ยคู่หนึ่ง ประมาณเท่าไหร่เนี่ย80 บาทแล้วต่อชิ้น นะ ไม่แน่ใจแล้วแต่ร้านแต่ว่าแถวบ้านผมนี่น่าจะ โดนไปหลายตังค์แน่ๆนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเมืองครับอยู่ ห่างจากตัวเมืองมากนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ไป จัดหามาเรียบร้อยครับ D688 กับ D718 นะครับ ตรงเบอร์นะครับผม นี่2ตัว เดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับ วัดดูตัวใหม่กันว่า ตัวใหม่ตัวดีเนี่ยมันมีอาการเป็นยังไงนะครับ เราจะวัดยังไงตั้งค่า R คูณ 1เหมือนเดิมนะครับ0โอห์มนะครับ ลองแตะไปเลยนะครับ แตะสลับนะครับ นะครับ5โอห์มนี่ดีนะครับ PNP 2ตัวดีทั้ง2ตัวนะครับ ของใหม่ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปเลยนะครับผม เข้าไปที่บอร์ดเหมือนเดิมนะครับก็ตามที่เราจดแผนผังไว้นะครับ ว่าใส่แบบนี้นะครับผม โอเค ตรงนี้ผมจะใส่เข้าไปเลยนะครับ มี3ขาแบบนี้นะครับ แล้วก็เล็งให้ มันเท่ากันนะครับ เล็งให้ขนานกันนะครับ แล้วก็ดัดไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ดัดเข้าไปประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ผมจะบัดเกลียไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะตะกั่วก่อนนิดนึง แตะตะกั่วมาร์คขาก่อนนิดนึงนะครับ มาร์คไว้ก่อนนะครับ ขา D718 สไลด์ลงไปเหมือนกันนะครับ เห็นไหม สไลด์ลงไปยังไม่ได้แสดงว่า อ๋อ ดูดตะกั่วออกยังไม่หมด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการบัดกรีไว้นะครับ บัดกรีแตะไว้ก่อนนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ เอาฟักจุ่มนิดนึงนะครับ นี่แล้วก็ แตะให้ครบทุกขาเลยทีนี้ เราจะไม่แช่นะครับ ไม่แช่หัวแรงยาวนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ลายปริ้นเสียหายไปด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เช็ค ลายปริ้นนะครับ ว่าเราบัดกรีตะกั่วเนี่ย มันชนกันหรือไม่นะครับ มันช็อตหรือเปล่านะครับ โอเค ไม่น่ามีอะไรเสียหาย จากนั้นเราก็ ทำการตัดนะครับ ตัดลวดตรงนี้ ผมใช้กรรไกรแดงแล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการป้อนไฟเข้านะครับ เคลียร์ตรงนี้ก่อนเผื่อมันมีเศษลวดเศษอะไรนะครับ ทำการป้อนไฟเข้าไปนะครับอ๋อนี่ลืมบัตรกีอุปกรณ์คืน1ตัว พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค channel นะครับ channel ที่เราเคยวัดได้ โอห์ม ต่ำๆนะครับ channel 1เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ โอห์มก็กลับมาต่ำแล้ว น่าจะเข้าสู่ สภาวะปกติแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวลองป้อนไฟเข้าไปนะครับ โอเคทุกคนก็ปรับไฟไปที่ 12 โวลต์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาสายคีบนะครับผมแล้วเราก็จะมา ลองป้อนไฟเข้ากันนะครับจาก power supply นะครับ ก็ สายกาวเหมือนเดิมนะคีบสายกาวเหมือนเดิมนะครับ คีบไม่ค่อยอยู่ <coughs> แล้วเราก็จะมาแตะขั้วบวกนะครับแตะขั้วบวก เดี๋ยวเราไปดูกระแสนะครับที่มันจะเกิดขึ้นลุ้นไปพร้อมกันทุกคน กระแสตรงนั้นนะครับ จะแตะเข้าไป โอเคนะครับกระแสก็กลับมา standby ได้นะครับ อยู่ที่ 0.4 นะครับประมาณนั้นนะครับก็ ไม่ช็อตแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะประกอบเข้ากับตัว sink นะครับ ตัว sink คิดว่าตัวไฟสีขาว ไฟ power น่าจะติดแล้วแต่ว่า ผมแตะคนเดียวเนาะมัน เดี๋ยวนะ จะให้ดูไฟ power ดีกว่า ไฟ power น่าจะเป็นปุ่มนี้ น่าจะเป็นตรงนั้นนะครับ ปุ๊บ เนี่ยไฟ power ติดแล้วโอเคนะครับ ก็ อาการเปิดไม่ติดก็ติดแล้วนะครับแต่มาลุ้นกันว่ามันจะขับเสียงออกไหมนี่แหละนะครับก็เดี๋ยวนะต้องคงหาอะไรลองแล้วแหละนะ เดี๋ยวเรามาประกอบเข้ากับตัว body นะครับตัวเคสนะครับ ตัวเคสของเขาก็ จะประมาณนี้นะครับ ทางไหนหันทางไหน ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้หันทางนี้นะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยว วางก่อน ผมก็จะใส่ซิลิโคนลงไปนะครับ ซิลิโคนที่จะทำให้มัน ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ใส่ซิลิโคนเข้าไปไม่ได้ใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเปิดไป ก็ ทางในดี ทางนี้นะครับ แปะลงไปแบบนี้นะครับ แปะลงไปแบบนี้นะครับ ซิลิโคนแห้งหมดแล้ว ซิลิโคนถือว่าเป็นตัวสำคัญนะครับที่จะทำให้การระบายความร้อนนั้น ทำได้ดีนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน พอใส่แผ่นซิลิโคนเรียบร้อยเนี่ยก็ทำการวางนะครับแผ่นตรงนี้จำเป็นต้องมีนะครับ ไม่งั้นมันจะช็อตลงโครงนะครับแล้วก็ระบายความร้อนไม่ได้นะครับผม ก็จะใส่เข้าไป อย่างนะ สไลด์ลงไปนิดนึง ประมาณนี้นะครับทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะเอาแผ่นซิงค์นะครับ เนี่ยนะครับแผ่นซิงค์ ขันเข้าไปนะครับทุกคน ใส่ควงแล้วก็ยึดด้วยแผ่นซิงค์นะครับ แผ่นซิงค์กดลงไป ประมาณนี้นะครับขันตรงนี้ ขันให้แน่นๆนะครับแน่นตึงๆมือนะครับผมขันให้ครบทุกตัวนะครับโอเคเดี๋ยวผมประกอบซิงค์เข้าไปก่อน ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราเปลี่ยนใหม่เนี่ยเราจำเป็นต้องมาจัดขาตรงนี้ให้มันสนิทกัน กับตัว body case นะครับเพื่อให้มัน ระบายความร้อนกับแผ่นซิลิโคนได้ดีที่สุดนะครับโดยการที่จะกดขาตรงนี้ลงไปนะครับ นี่นะครับ กดขาตรงนี้ลงไปนะครับให้มัน เกิดแนวระนาบ นะครับ เนี่ยตรงนี้เหมือนกันนะครับ เป็นการจัดแนวนะครับ จัดแนวขานะครับผม แต่ก็ ระมัดระวังนะครับขั้นตอนนี้เพราะว่าถ้าเรากดแรงเนี่ยมันจะทำให้ขามันหักหรือว่า มันเกิดการ แตกร้าวบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ ก็เอา ตัวดันซิงค์ยึดซิงค์นี้เข้าไปนะครับ ก็ทำการขันนะครับผม โอเคนะครับ ให้สนิทนะครับ เอาให้แน่นนะครับผม แน่นตึงมือนะครับ แบบนี้นะครับ ไล่ยึดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราใส่ตัวดันซิงค์นะครับ ดันซิงค์ระบายความร้อน หมดทุกตัวเนี่ยให้มาย้ำอีกทีนะครับ ย้ำอีกที ย้ำให้แน่นๆนะครับ เวลาเราอัดแรงๆเนี่ย ความร้อนตรงนี้มันสูงมากนะครับ มันร้อนมาก มันจะได้ถ่ายเทดีๆนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ ประกอบกลับเข้ามาเรียบร้อย นะครับผม Intersys นะครับผม Intersys นะครับ นี่ก็ ลองดูยาวๆ คีบ โอเคนะครับ ไฟ power ก็ ตอนนี้กระแสก็กินอยู่ที่ 0.5 นะครับผม มันก็จะ เริ่ม ติดแล้วนะครับผม ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผมไม่มีชุดลำโพง ไม่มีชุด ปีอะไรรองนะครับ <laughs> แต่ก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับสำหรับ power amp รถยนต์ 4 Channel นะครับ ก็ทำการเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ทวนก่อนเนาะนะครับ ทวนก่อน ก็คือเช็คฟิวส์นะครับ ว่าฟิวส์ขาดไหมนะครับ มาเช็คโอห์มแต่ละจุดนะครับ ว่าโอห์มตรงนี้ ต่ำไหมนะครับ ถ้า Channel ไหนต่ำก็ให้ทำการ ไปซ่อม Channel นั้นโดยการไล่วงจรจาก Channel ขึ้นไปนะครับ ไปหา MOSFET ก็จะเจอกลุ่ม MOSFET ที่มันเสียอยู่ มันช็อตอยู่นะครับ นี่โอเค ผมขอเอา ไฟตรงนี้ออกก่อนนะครับ ความร้อนปกติไหมนะครับ จับดู แต่ละตัวนะครับ อุ่นๆไหม ร้อนๆไหมนะครับ ปกติดีนะครับ อุณหภูมิปกติดี ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านนะครับผม ก็การไล่วงจรก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไล่เป็นกลุ่มนะครับ กลุ่ม Channel นะครับผม ส่วน เขาเรียกว่ากายภาพทั่วไปก็ดูรอยแตกรอยไหม้นะครับ บางตัวนี้อาจจะระเบิดมาเลยก็ได้นะครับ บางตัวอาจจะเป็นรอยไหม้นะครับ เราก็สังเกตนะครับ บางตัวอาจจะเจอพวกคราบน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ก็การสังเกตพวกนี้ก็จะช่วยส่วนหนึ่งนะครับ ตามลักษณะนี้ ถ้า ท่านใดเจออาการแบบนี้ ลองเช็คแบบนี้ดูก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้เสียหายเยอะมากนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ปิดการซ่อม power amp รถยนต์ด้วย การเช็คแบบบ้านๆซ่อมบ้านๆนะครับ ขอแค่เรา มีความพร้อมเรื่องเครื่องมือนิดนึงนะครับ แล้วก็ บวกกับเราหาข้อมูลถ้าเราไม่รู้ตัวไหนเนี่ย ก็เอาตัวที่หลังอุปกรณ์นะครับ หลังอุปกรณ์อย่างตรงนี้เห็นไหมครับ เราสามารถเอาไป search ได้นะครับ อย่างหลัง IC เนี่ยนะครับ หลัง IC PWM เนี่ยนะครับ เราสามารถเอาชื่อตรงนี้เข้าไป search ใน Google ได้ เราก็จะรู้ว่ามันคือ IC อะไรทำหน้าที่อะไร ขาตรงไหนโยงไว้ตรงไหน ขา ตัวไหนสั่งงานอะไรบ้างนะครับ มันก็ จะมีไดอะแกรมบอกเรานะครับ ก็โอเค แต่ว่าเวลาทำงานนะครับ ถ้าเกี่ยวกับไฟ ให้ safety first นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน จะทำอะไรเกี่ยวกับวงจร อย่าใจร้อนนะครับ ดูก่อนว่าสายไฟเราต่ออะไรไว้หรือเปล่านะครับ ก็ทำการ safety ตัวเองนะครับ หาอะไรรองพื้น เวลาเหยียบพื้นก็ใส่รองเท้าใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม Bike DIY ครับผม ลาไปแล้วนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ